เบนซ์เรซซิ่งเปิดใจหลังได้รับอิสรภาพและสิ่งที่ไม่เคยบอกแพทณปภา เรียกได้ว่าได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งที่ล่าสุดเบนซ์ได้ออกมาเปิดใจในรายการนิกกี้ณฉัตรถึงเรื่องราวที่ผ่านมาหลังสู้คดีมานาน หก ปี และเข้าออกคุกถึง สาม รอบ จนได้รับอิสรภาพว่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าแย่ที่สุดก็คือ ตอนนั้นน้องเรซซิ่งเขาเพิ่งจะคลอด และเราก็ผูกพันกับเขา เพราะว่าพอสัก หนึ่งถึงสอง เดือน ทางแพทก็ออกไปทำงานแล้ว เราอยู่บ้านก็เลยได้เลี้ยงน้องเรซซิ่งเลี้ยงลูกคนแรกเราก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ แต่ด้วยความที่ลูกคนแรกเราก็จะมีความผูกพันมาก และก็ไม่คิดเลยว่าจะรักคนคนหนึ่งได้มากถึงขนาดนี้ มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่พ่อแม่คอยเป็นห่วงเรา ห้ามโน่นห้ามนี่ เรามาเข้าใจเลย ว่าความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้อยู่กับลูก พอถึงวันที่จะไปฟังคำตัดสิน แอบไปกอดลูกร้องไห้โดยที่ไม่อยากให้ทางแพทย์รู้ว่าจริงๆ ภายในเรานั้นเป็นกังวล เครียดมากแต่เราไม่อยากให้คนอื่นมารู้สึกทุกข์ไปกับเรา จนถึงสุดท้ายในวันนั้น ก็มีคำตัดสินว่าศาลไม่ให้ประกันตัว และสิ่งที่บอกไว้เลยตอนติดคุกก็คือ ห้ามพาลูกมา เพราะทำใจไม่ได้ ห้ามส่งรูปลูกมา แต่ก็แอบส่งมาแล้วผมก็แอบไปยืนร้องไห้ พอได้ออกมาแล้วก็จะได้มีเวลาทำให้ลูกเต็มที่ ในส่วนที่ขาดหายไป และจะใช้เวลาเจอให้บ่อยที่สุด